ภายในจักรวาลมากมายของเกม League of Legends จักรวาลเหล่านั้นมีเนื้อเรื่อง ตัวละคร หรือเหตุการณ์เป็นของตัวเอง และ skin ที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ โดยในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง skin line ที่มีชื่อว่า Eclipse ซึ่งบอกตามตรงนะครับว่า skin นี้เป็น skin ที่มีเนื้อเรื่องเยอะกว่าที่ผมคาดไว้ในตอนแรกมากๆ ทำให้ผมนะครับจำเป็นที่จะต้องแบ่งบทของ skin line นี้ออกมาเป็นบทย่อยๆ โดยใน อี พี แรกของเราครับขอเปิดประเดิมมาด้วยชื่อที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดี กับเนื้อเรื่องของ skin ชุด Eclipse episode ที่หนึ่ง Coven สำหรับเรื่องราวของจักรวาลที่มีชื่อว่า Eclipse ในตอนนี้นะครับจักรวาลนี้ยังมีเนื้อเรื่องปูมหลังยังไม่มากทำให้เนื้อเรื่องที่พวกเราได้รับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการคาดเดาแล้วก็การวิเคราะห์จากเนื้อเรื่องของพวกตัวละครที่อยู่ในจักรวาลนี้เท่านั้น แต่อย่างน้อยนะครับเราก็ได้รับรู้ถึงที่มาของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อนานแสนนานมาแล้ว เหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ได้สังหารเทพเจ้าที่ชั่วร้ายของโลกเก่า โดยการใช้พลังจากดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ แต่บัดนี้ โลกถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมน และความรุนแรงที่หนักขึ้นกว่าก่อน เมื่อเหล่าโอกอตกำลังจะกลับมา และสิ่งที่ต่อกรกับพวกเขาได้ ก็คือแสงแห่ง Eclipse เพียงเท่านั้น ก็เป็นคำพูดที่บอกถึงธีมของจักรวาลนี้นะครับ ซึ่งก็อย่างที่เห็นว่ามันค่อนข้างน้อย แต่สรุปใจความง่ายๆนะครับ ก็คือในอดีตเนี่ยมีเหล่าอัศวินนะครับที่ต่อกรกับโอกอตและพวกเขาครับก็สามารถสังหารพวกมันเหล่านั้นได้ เพียงแต่เมื่อกาลเวลาครับดำเนินมาเรื่อยๆ เหล่าโอกอตที่น่าจะตายไปหมดแล้วครับ ก็ดันกลับมา ผ่านความช่วยเหลือของเหล่าแม่มดที่เรียกตัวเองว่า Coven สำหรับ skin ที่มีชื่อว่า Coven นะครับ ชื่อ Coven เนี่ยมีความหมายประมาณว่าการรวมตัวกันของเหล่าแม่มด ซึ่ง Coven เองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญในจักรวาล Eclipse ด้วย โดยสมาชิกของ Eclipse ส่วนใหญ่นะครับ พวกเธอเนี่ยจะเป็นมนุษย์ที่ได้รับพลังมาจากโอกอตโดยตามเนื้อเรื่องเนี่ยพวกเธอนะครับจะบอกโอกอตที่ให้พลังกับเธอเนี่ยว่าเป็นผู้อุปถัมภ์ซึ่งอันนี้นะครับจะค่อนข้างคล้ายกับธีมโลกในยุคมืดนะครับที่แบบมีเรื่องเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยมาเป็นใหญ่อะไรประมาณนั้นด้วย ซึ่งถ้าเกิดให้ลองนึกภาพเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายกับ Dark Souls อยู่หน่อยๆนะครับกับธีมธีมนี้อ๋อแล้วก็ต้องบอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าเหล่าโอกอตส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขานะครับจะเป็นตัวแทนของสัตว์ที่มีอยู่ในป่า เดี๋ยวในช่วงสุดท้ายของวิดีโอนะครับเราจะมาสรุปกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีโอกอตคนไหนนะครับเป็นผู้อุปถัมภ์ โดยคนแรกที่เราจะมาพูดกันนะครับก็คือผู้นำของเหล่า Coven coven morgana ราชินีแห่งเหล่าแม่มด และผู้ที่ Ancient All ได้มอบพลังให้ มอร์กาน่าบูชาเหล่า Old God และร่ำไห้เมื่อพวกเขานั้นถูกสังหาร เธอถูกทรยศโดยพี่สาวที่ทำการสังหาร Primordial Sun และได้ส่งพลังของมันไปยังกองทัพของเหล่าแม่มด ในตอนนี้มอร์กาน่าได้กลับมา ยุติการปกครองของเหล่ามนุษย์ และได้นำพาเหล่าขุนนางอันแท้จริง กลับคืนสู่บัลลังก์อันชอบธรรม และพวกเขาเหล่านั้นจะหล่อหลอมโลกนี้ขึ้นมาอีกครั้งสำหรับตัวของ coven Morgana นะครับ ตามประวัติได้บอกเลย เธอนั้นเป็นผู้นำของเหล่า coven ที่มีความเคารพเหล่า Old God เนี่ยมากกว่าสมาชิกคนอื่นๆ เพียงแต่ sister หรือว่าพี่สาวของเธอนะครับ เอาจริงๆผมไม่แน่ใจนะว่าในจักรวาลนี้เคลเป็นพี่สาวหรือว่าน้องสาวของมอร์กาน่า แต่ส่วนตัวก็คิดว่าเคลเนี่ยก็คือพี่สาวนั่นแหละน่าจะเหมือนเดิม โดยที่ในสมัยอดีตนะครับ ตัวของเคลเนี่ยได้ทำการสังหาร Primordial Sun หรือถ้าเกิดแปลแบบตรงๆก็คือพระอาทิตย์ดึกดำบรรพ์นั่นแหละ ซึ่งการกระทำนั้นนะครับทำให้เหล่า coven แล้วก็ Old God เนี่ยสูญเสียพลังไป จนทำให้เหล่า Old God นะครับถูกสังหารนั่นเอง คนต่อมา coven อาริ พวกเขามาหาอาริในยามพลบค่ำ เสียงหัวเราะของ Half-Light Jackal สิ่งที่เคยติดตามโลกใบนี้ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ อาริคือสุดยอดนักล่าที่แสนดุร้าย และเป็นแม่มดที่ทรงพลัง เธอจะดูดเอาชีวิตจากทุกสิ่งที่เธอล่อเข้ามา สูบฉีดพวกมันไปยังเจ้านายของเธอ ที่อาศัยอยู่ในความมืดมิดสำหรับตัวของ coven อารินะครับ ตามในเรื่องเนี่ย เธอนั้นก็เป็นสมาชิกของ coven เนี่ยมานานพอสมควร ซึ่งเธอนะครับก็มี Old God ที่เป็นผู้อุปถัมภ์เนี่ยก็คือ Half-Light Jackal ซึ่ง Jackal เนี่ยจะเป็นสัตว์ที่มีความคล้ายๆกับสุนัขจิ้งจอกหรือไม่ก็หมาป่านะครับ แค่ว่าจะมีขนาดตัวที่เล็กกว่า ซึ่งชื่อของ Jackal เนี่ยก็มีความหมายอีกนัยหนึ่งเป็นแบบแบบผู้ไม่ซื่อสัตย์หรือไม่ก็ผู้หลอกลวงอะไรประมาณนั้นด้วย ซึ่งก็พอเข้าใจได้นะครับว่าทำไมตัวของอาลีเนี่ยถึงมี Old God นะครับเป็น Jackal ไม่ใช่ Fox ที่เป็นสุนัขจิ้งจอกแบบจริงๆ แม่มดคนต่อมาครับ coven แอช พวกเขามาหาแอชอย่างหนาวเหน็บ ความเย็นยะเยือกของไอเบกสีดำสนิท ปกคลุมโลกด้วยน้ำแข็งเยี่ยงมหายุคเหมัน เธอลงมาจากยอดเขาสูง และนำพาฤดูหนาวที่แสนเลวร้ายมาด้วย แต่นั่นไม่ใช่สิ่งเดียวที่มาพร้อมกับแอชในยามค่ำคืน ทั้งภูเขาเองก็ต้องกรีดร้องด้วยเช่นเดียวกันสำหรับตัวของ coven แอชนะครับไม่ได้มีอะไรที่น่าแปลกใจเท่าไหร่ คือตามในเรื่องในเกมเนี่ยตัวของแอชเองนี่ก็เป็นตัวละครที่เน้นเรื่องสายแบบน้ำแข็งอยู่แล้ว เพียงแต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ Old God ของเธอ โดย Jet Black Ibex นะครับหรือว่า Ibex สีดำสนิทเนี่ยเป็นชื่อเรียกนะครับของ Old God Malphite นั่นก็แปลว่า Old God Malphite นะครับคือผู้อุปถัมภ์ของแอชนั่นเอง คนต่อมาครับ coven Camille พวกเขามาหาคามิล ดังต้องมนต์สะกดในห้วงนิทรา เสียงกระซิบของอีโบนี่แรม และสิ่งนิรนามที่ผุดขึ้นมาจากหลุมฝังศพที่ถูกลืมเลือนไปนานแสนนาน เสียงของเธอเต็มไปด้วยคำบอกเล่า เธอตัดร่องรอยของโลกใบใหม่ หว่านเมล็ดมากมายสู่ผืนดิน โดยเวทมนต์และคาถาอันแสนเก่าแก่ของเธอ ด้วยรอยยิ้มสำหรับ Old God ที่มีชื่อว่าอีโบนี่แรมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่าแรมที่ว่าเนี่ย คือมันเป็นคำพ้องเสียงกับคำว่า lamb ที่แปลว่าแกะไง ซึ่งผมเองก็คิดว่าอ่าอีโบนี่แรมเนี่ยก็น่าจะเป็นแกะนะ แต่ก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเขียนด้วยตัว RAM อ๋อ และจาก interaction มากมายนะครับอ่าได้มีการคาดเดาว่าตัวของอีโบนี่แรมแล้วก็ตัวของคามิลเนี่ย พวกเขานะครับมีจุดประสงค์ในตัวของตัวเองทำให้มีโอกาสนะครับว่าถ้าเกิดสิ่งที่ coven เนี่ยทำมันขัดกับจุดประสงค์ของคามิล ก็มีโอกาสนะครับที่ตัวของคามิลเนี่ยจะทำการหักหลังเหล่า coven คนต่อไปครับ coven แคสเซโอเปีย พวกเขามาหาแคสเซโอเปียอย่างเงาในม่านหมอก รูปร่างของซิลเวอร์คอบบ้าเลื้อยขึ้นมาจากหลุมฝังศพนับไม่ถ้วนจากห้วงอดีต ตอนนี้เธอไล่ตามครอบครัวหนึ่ง สวนประติมากรรมของเธอเต็มไปด้วยวิญญาณ ของเหล่าผู้ที่หลงทางไปไกล จากความปลอดภัยของกำแพงปราสาท ในตอนนี้ พวกเขาต้องอยู่ในสภาพแข็งเป็นหิน และต้องอยู่กับความหวาดกลัว ไปชั่วกัปชั่วกัลป์ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับในเรื่องของแคสเซลเปีย ก็ Old God ของเธอเนี่ยก็เป็นซิลเวอร์คอบบ้าเป็นงูเห่าสีเงินนะครับ ซึ่งก็ตรงธีมกับแคสเซลเปียแหละที่ตัวของเธอนั้นเป็นงูอยู่แล้ว คนต่อมา coven ลิซันดา พวกเขามาหาลิซันดาราวกับอยู่ในห้วงนิมิต นิทราของอินวอรีสแต็กและเวทมนต์อันเก่าแก่ ได้สูญเสียไปในสมัยโบราณ แม้กระทั่งตอนนี้ แม่มดอมตะก็ยังอาศัยอยู่ท่ามกลางเงาที่บิดเบี้ยวในช่วงชรา รอคอยวันที่เหล่าเทพเจ้าผู้ล่วงลับของเธอ จะหลั่งไหลออกมาจากหลุมศพที่เน่าเสียและถูกสาปแช่ง จากเนื้อเรื่องนะครับก็ยังคงธีมของริซันดาที่เธอนั้นเป็นคนที่มาจากยุคสมัยก่อนที่แบบนานมากๆ ผมไม่มั่นใจนะครับว่าตัวของริซันดากับมอร์กาน่าเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเดียวกันหรือเปล่า คือส่วนตัวคิดว่าริซันดานะครับอยู่ก่อนมอร์กาน่าแต่ก็มีโอกาสเหมือนกันที่ทั้งสองคนเนี่ยจะได้เป็น coven ในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน แต่ก็มีหนึ่งเรื่องนะครับที่น่าสนใจมากๆ Ivory Stag นะครับคำว่า Stag เนี่ยจริงๆแล้วคำว่า Stag นะครับจะสื่อถึงกวางตัวผู้ทำให้ Old God ของลิซันดาเนี่ยก็คือกวางที่อยู่ในผืนป่า แล้วก็มี Old God คนหนึ่งครับที่หลายๆคนเนี่ยคิดว่าคนคนนี้แหละคือ Ivory Stag คนคนนั้นคือ Old God Nocturne เนื่องจากหน้ากากหรือว่าเขาของน็อกเทิร์นนะครับมีลักษณะคล้ายๆกับเขากวางทำให้พวกเขานะครับคิดว่าน็อกเทิร์นเนี่ยคือผู้อุปถัมภ์ของลิซันดา คนต่อมาครับจะเป็นคนที่มีความพิเศษมากกว่า coven คนอื่นๆ นั่นก็คือ coven evelynn เหล่าแม่มดทางใต้ร่วมรวมตัวเหล่าพี่สาวน้องสาวของตน ในการฟื้นคืนชีพสิ่งที่ยิ่งใหญ่จากห้วงอดีต เมื่ออดีตลุกรามขึ้นอีกครั้ง และความแค้นก็ได้รับการตอบแทนอย่างครบถ้วน ในที่สุด evelynn ลูกสาวของ Great Harrier ยินดีที่จะร่วมกับพี่สาวน้องสาวของเธอ เพื่อความมืดที่กำลังจะมาถึง เส้นทางแห่งความโหดร้าย และความตายคอยปลุกเธออยู่เสมอ ความแตกต่างของ coven evelynn นะครับ ก็คือตัวของเธอเนี่ยไม่ใช่มนุษย์มาตั้งแต่ต้น ตัวตนของ evelynn นะครับ จะเรียกว่าเป็นสิ่งที่เกิดจาก Old God ก็ได้ โดยฉายา Daughter of Harrier นะครับ หรือธิดาแห่ง Harrier เนี่ย Harrier นะครับ หลังจากที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ย ผมได้สัตว์สองตัวที่มีชื่อ Harrier สัตว์ชนิดแรกนะครับ ก็คือเหยี่ยว Harrier ซึ่งจะเป็นเหยี่ยวที่คอยล่าสัตว์แบบบินต่ำนะครับ คือพวกสัตว์ที่แบบอยู่ตามทุ่งโล่งนั่นแหละ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือแบบที่เป็นสายพันธุ์ของสุนัข ซึ่งในส่วนนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่า The Great Harrier เนี่ยจะเป็นตัวของเหยี่ยวหรือว่าสุนัข แต่คิดว่าน่าจะเป็นสุนัขนะ แล้วก็สำหรับข้อมูลในส่วนนี้นะครับ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะ คือผมไม่ค่อยเก่งเรื่องชีวะนะครับ coven คนต่อไปครับ coven ไซร่า พวกเขามาหาไซร่าจากรากไม้และโขดหิน การก่อกวนของไนโดฟ ปีกที่โบกสะบัดปิดพื้นดินที่เป็นหลุมฝังศพของมัน เหลือเพียงเสียงกระซิบใต้พื้นโลกเท่านั้น ไซร่าจะฉีกกระชากประวัติศาสตร์ของเหล่ามนุษย์ และร่องรอยแต่ละชิ้นที่ถูกฉีกออก จะหวนคืนสู่ธรรมชาติเฉกเช่นที่ควรสำหรับคำว่าโดฟนะครับจะมีความหมายว่านกพิราบ ส่วนสำหรับ coven ไซร่าแบบร่างทองนะครับ เธอจะมีประวัติที่ว่าเหล่า Old God ได้ลุกขึ้นอีกครั้งเพื่อต้อนรับดวงอาทิตย์ แต่เธอกลับถูกสังหารและถูกกลืนกิน โดยธิดาแห่งอีคลิป ในวันที่ไร้แสงสว่าง พวกเขาจะโกรธเกรี้ยว สั่นสะท้านและกรีดร้อง จากนั้นมนุษย์ทุกคนจะได้รู้ถึงหายนะครั้งแรก และครั้งสุดท้ายของพวกเขา คือในเรื่องในส่วนนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่ามันเกิดขึ้นในช่วงหลังของ Eclipse หรือเปล่า แต่ที่แน่เลยก็คือ coven ไซร่านะครับ คือหนึ่งใน coven ที่ได้รับพลังเพิ่มจาก Old God ทำให้เธอนะครับสามารถทำลายเหล่ามนุษย์เนี่ยได้ด้วยตัวของเธอเอง คนต่อมาครับคนสุดท้าย coven เลอบอง พวกเขามาหาเลอบอง ราวกับอยู่ในบทเพลงที่ถูกลืมเลือน เพลงของแบ็คเครนและหัวใจยักษ์ของมันถูกคุมขังไว้เป็นเวลานานแสนนาน ภายใต้ส่วนที่ลึกที่สุดของเอลเดอร์วูด เหล่าพี่น้องของเธอพ่ายแพ้ต่อผู้พิทักษ์แห่งป่า แต่เลอบองได้พบรางวัลที่เธอนั้นตามหามานาน และในตอนนี้ ผู้ดูแลของเธอเริ่มตื่นขึ้นอีกครั้ง ปลุกเร้าตัวเองจากการหลับไหลที่แสนยาวนาน ในเรื่องของ coven เลอบองนะครับจะมีความพิเศษมากกว่าคนอื่นๆ เนื่องจากตามในเรื่องจริงๆนะครับ ตัวของเลอบองเนี่ยเคยตายไปแล้วรอบหนึ่ง โดยเอลเดอร์วูดที่มีชื่อว่าซิลแวนนะครับได้ทำการสังหารเลอบอง แล้วก็ได้ใช้ร่างของเลอบองเนี่ยในการสร้างเอลเดอร์วูดเลอบองขึ้นมา เพียงแต่ในตอนนี้ครับเลอบองตัวจริงเนี่ยก็ได้คืนชีพขึ้นมาอีกรอบ ในฐานะของเลอบองร่างสีทอง เธอถูกคืนชีพขึ้นมาโดยแบ็คเคน เลอบองได้กลับมาสมทบกับเหล่าพี่สาวน้องสาวของเธอ โดยจุดประสงค์ใหม่ที่ดีกว่า แต่ของขวัญจาก Old God ไม่ได้มาโดยที่ไม่มีราคาต้องจ่าย เมื่อร่างกายของเธอบิดเบี้ยวไปตามรูปร่างใหม่ และแปลกประหลาดไป เลอบองได้พบว่าตอนนี้เธอคือภาชนะ ที่จะนำพาเทพผู้ล่วงลับของเธอนั้นกลับมา และมันก็ได้มอบพลังที่สุดจะคาดเดา ให้แก่เธออีกด้วย ภายหลังจากการที่เลอบองนะครับถูกสังหารโดยเอลเดอร์วูดซิลแวน เธอนะครับก็ถูกแบ็คเคนเนี่ยชุบชีวิตขึ้นมาอีกรอบ เพียงแต่ร่างกายของเธอในตอนนี้ครับก็เป็นเหมือนกับภาชนะให้แบ็คเคนเนี่ยรอฟื้นคืนชีพ ซึ่งตัวของเลอบองนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็ยินดีมากๆด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับกับเนื้อเรื่องของเหล่า coven สรุปอีกหนึ่งครั้งนะครับเหล่า coven เนี่ยคือเหล่าแม่มดที่คอยบูชา Old God แล้วก็จะนำพาความมืดมิดมาสู่โลกเชคเช่นอดีต ซึ่ง skin line ที่มีความเกี่ยวข้องกับ coven นะครับแน่นอนเลย Old God เนี่ยมีความเกี่ยวข้องแน่นอน อีกหนึ่ง skin line ที่มีความเกี่ยวข้องนะครับก็คือตัวของ Elder Wood โดยตามเนื้อเรื่องของ Elder Wood นะครับพวกเขาเนี่ยก็คือวิญญาณบรรพกาลที่คอยปกป้องโลกแล้วก็ผืนป่าไว้นั่นเองอ๋อแล้วก็อีกหนึ่ง skin line ครับที่มีชื่อว่า Omen of the Dark หรือก็คือ skin line ที่สื่อถึงแบบความเจ็บปวดของโลกนั่นแหละ เรื่องราวของ Omen of the Dark นะครับคือนิทานที่เกิดขึ้นในจักรวาล Eclipse นะ แล้วก็สำหรับ list รายชื่อนะครับว่า coven คนไหนได้ Old God คนไหนเป็นผู้อุปถัมภ์เนี่ย ผมนะครับจะเขียนชื่อไปตามนี้ก็สามารถดูรายชื่อได้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับกับเนื้อหาในวิดีโอนี้ ในวิดีโอหน้านะครับเราจะไปพูดถึงเนื้อเรื่องของ Old God กัน ว่าแต่ละคนนะครับมีความสามารถแบบไหน แล้วก็จะมาพูดถึงเเรื่องสั้นล่าสุดของ Riot ด้วย ซึ่งเรื่องสั้นนั้นนะครับจะมีความเกี่ยวข้องกับ Old God Nocturne เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าเรื่องสั้นนั้นมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ แต่ในวิดีโอนี้ครับผมจะจบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ใน Eclipse นะครับ